สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกพรแดงวิจิตร
และดิฉันนางสาวจีราพรเดชนูค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือ ผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้านะคะ ที่หอสมุดแห่งชาติค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมบรรยากาศในงานนะคะ กิฟจะพาเพื่อนๆไปชมกับบทสัมภาษณ์ของคุณผ่องเพ็ญอาชาเทวันค่ะ ประธานกรรมการบริษัทสกายบุ๊กจำกัด และคุณอรพินลิ่มสกุลค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานหอสมุดแห่งชาติ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้น้องโบแล้วก็น้ำผึ้งรอเราอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเราไปพบกับทั้งสองคนกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะน้ำพึ่งก็กำลังอยู่กับคุณผ่องเพ็ญอาชาเทวันนะคะ ประธานกรรมการบริษัทสกายบุ๊กจำกัดนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่ตุ๋ยละกันนะคะก็อยากจะขออนุญาตสอบถามพี่ตุ๋ยคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะได้
เกี่ยวกับเรื่อง อาอยากให้พี่ตุ๋ยช่วยเล่าถึงจุดประสงค์ในการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
บริษัทสกายบุ๊กเนี่ยได้มาเปิดร้านหนังสือสกายบุ๊กช็อปอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติแห่งนี้ แล้วประจบกับว่าหอสมุดแห่งชาติเนี่ยได้ปิดซ่อมแซมมาเป็นเวลานานแล้วเพิ่งเปิดออกมา แล้วเราก็มองเห็นว่าหนังสือตามรอยพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยากได้บรรยากาศที่เป็นร่มเงาต้นไม้ เราก็เลยคิดว่าควรจะมาจัดแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือตามรอยพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติที่นี่นะก็นิมนต์ท่านวอมา ซึ่งจะได้บรรยากาศเหมือน ร่มไม้มาฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็เชิญพี่มยุรินทร์ พี่กิ๊กของเราเนี่ยมาเป็นพิธีกร เพราะพี่กิ๊กเองเนี่ยนะดูทุกคนน้องๆจะเป็นแฟนพี่กิ๊กก็เลยมองว่าเยาวชนไทยเราเนี่ยพอดูอะไรแล้วก็จะ เอ่อเลียนแบบ พี่ก็เลยมองว่าพี่กิ๊กมยุรินทร์เนี่ยที่มาเป็น เป็นพิธีกรให้เราเนี่ยน่าจะเป็น นะน่าจะเป็น แบบอย่างให้เยาวชนได้เห็นว่า สาวเปรี้ยว แต่ถึงจริงๆในส่วนลึกจิตใจสนใจธรรมะ
อ๋อ
ใช่ไหม ซึ่งโยงมาถึงเรื่องหนังสือตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ย ในเล่มนี้ จะเป็นการ์ตูนได้ความรู้ ทางด้านพระพุทธศาสนาด้วยนะเพราะว่าจริงๆเราต้นฉบับดั้งเดิมเนี่ยเราทำมาจากนิบาตชาดกซึ่งมีทั้งหมดสิบเล่มเล่มหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบสองนิ้ว แล้วข้างในนั้นเขียนเป็นภาษาบาลีทั้งหมดเลย แล้วคำภาษาบาลีน้องน้องๆคิดดูขนาดผู้ใหญ่บางท่านเนี่ย อ่านยากมาก
ใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนใหม่ทำให้มันใช้ภาษาไทยแล้วก็ซึ่งเด็กเด็กจะจำได้ง่ายขึ้นว่าชาดกว่าด้วยเป็นอะไรยังไงและพระพุทธเจ้า ในชาตินี้ท่านเป็นอะไรใช่ไหมเป็นพ่อค้าออกไปขาย
ค่ะ
พ่อค้าเกวียน
อา
นะหรือพ่อค้าที่กับถาดทองคำ
ค่ะ
หรือจุลกเศรษฐี ซึ่งชื่อพวกนี้แล้วเราก็จะมีสอดแทรกพอจบแล้วเนี่ยก็จะมีบอกคติธรรมด้วยแล้วเราใช้จุดที่ว่าเราเอาตัวละครมาเดินเรื่องมีทั้งหมดห้าตัวละคร
ค่ะ
ก็คือจะมีพี่หนุมานซึ่งน้องๆจะรู้จักกันดีจากหนังสือรามเกียรติ์ของเราแล้วใช่ไหมก็มาเป็นตัวเดินเรื่องให้ซึ่งมาเป็น หนุมานที่ถูกทำโทษเพราะว่าเขามีพละกำลังมากมาเฝ้าตู้พระธรรมพระไตรปิฎก แล้วก็จะมีน้องผู้กันมีเนนน้อยมีน้องนัดน้องก๊อฟ เข้ามาช่วยเดินเรื่องเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ย มีความรู้สึกว่าเออไม่ได้มาอ่านหนังสือธรรมะหรือหนังสือพระพุทธศาสนาแต่เป็นอ่านการ์ตูนทางพระพุทธศาสนา ก็มีความสนุกได้สาระด้วยแถมยังได้คติธรรม ต่างๆเพื่อที่เขาจะไปดำเนิน ดำรงชีวิตของเขา เพราะอย่างอย่างจะยกดูชาติที่สี่ที่เมื่อกี้ท่านหมอพูดถึงอ่ะ
ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าเป็น เป็นพ่อค้าเกวียนที่เดินทางผ่านเส้นทางทะเลทรายแล้วท่านก็ลงไป ไม่มีน้ำน้ำหมด ก็จะไปขุดแล้วให้พ่อค้าเนี่ยไปขุดก็เจอหินก็จะละไม่มีความเพียรละ ก็แต่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ย กับขุด แล้วก็มีสติปัญญาแล้วก็ใช้ความเพียรต้องเรียกว่าขุดจนเจอ พอไปเจอตาเอ่อเจอต้นไม้เขาเรียกโอเอซิส เพราะถ้ามีโอเอซิสเนี่ยแสดงว่าต้องมีน้ำ
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ไปขุดจนได้ต้องเพราะท่านหมอก็บอกว่าเนี่ยคือชาตินี้สอนให้รู้ถึงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็ตรงนี้แหละมันเป็นการสอนให้เด็กซึ่งมีความเพียร
อืม
ต้องแล้วก็ต้องบอกว่าสอนให้พวกเราทีมชาวสกายบุ๊กด้วยนะ เพราะทั้งหมดมีห้าร้อยชาติ
อ๋อเยอะมาก
เล่มหนึ่งเนี่ยห้าชาติ
ค่ะ
คิดดูว่าพี่จะต้องทำทั้งหมด
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเล่ม ต้องเรียกว่าพวกทีมงานของเราชาวสกายบุ๊กนี่ ต้องมี
ตั้งใจจริงมาก
วิริยะอุตสาหะอย่างมากๆเพื่อที่จะทำให้ชุดเนี่ยสำเร็จออกมาแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องขอฝากไว้กับ ท่านผู้ปกครอง นะและก็เยาวชนไทยอยากให้เลือกหนังสือของที่การ์ตูนเลิร์นนิ่ง เป็นหนังสือเล่มแรกที่อ่านเพราะว่าพอหยิบอ่านแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าได้สาระความรู้สนุกสนานไปด้วย ก็จะเกิดการรักการอ่านแล้วก็จะไปต่อยอดอีกก็ต้องฝากผู้ปกครองด้วย
ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ตุ๋ยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่กับท่านผู้อำนวยการอรพินลิ่มสกุลนะคะ ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดแห่งชาติค่ะ คาดว่าน้องๆเยาวชนจะได้รับประโยชน์อะไรจากการอ่านหนังสือผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้าบ้างคะ
หนังสือเล่มนี้ก็คือคล้ายๆเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ เราก็อ่านอย่างที่ได้รับ ฟังจากท่านววชิระเมธี ซึ่งเราก็จะได้ทราบว่าเราจะได้คติคติเตือนใจหรือเป็นคติสำหรับการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันก็เป็นได้นะคิดว่าแล้วก็ได้รับความสนุกสนาน แล้วก็มันทำให้น้องๆเกิดปัญญา มันเหมือนเราต้องไปคิดด้วยไงว่าเออเรื่องนี้พออ่านแล้วมันจะได้อะไรนะ อะไรบางทีอาจจะเป็นความคิด ของตัวเราเองคิดแปลกไปจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าทำให้เกิดปัญญานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเนื่องจากการอ่านหนังสือของเด็กไทยนะคะ ยังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้อยากจะให้ท่านผอนะคะ ให้ข้อคิดแก่เยาวชนในการอ่านค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของการอ่าน อย่างที่เราฟังท่านววชิระเมธีมา ท่านก็พูดแล้วว่าการอ่านเนี่ยมันทำให้เกิดปัญญา แล้วก็มันเป็นการฝึก ฝึกสมาธิของเรานะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย การอ่านนี่มันก็ต้องเริ่มมาจากตั้งแต่ครอบครัวใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้ให้ให้เด็กเนี่ยหรืออย่างอย่างที่ท่านบอกเนี่ยว่าท่านมีหนังสืออยู่ในบ้านเยอะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะหาหนังสือดีๆเนี่ยทิ้งไว้ในบ้านแล้วเวลาเด็กๆหรือน้องๆเนี่ยอยู่ในบ้านเอ๊ะไม่รู้จะทำอะไรเอาหนังสือมาอ่านมันก็อาจจะทำให้เราเออหนังสือทุกเล่มอะค่ะมันจะมีประโยชน์ มันก็มีประโยชน์ในทางหลายๆทาง ทำบางเล่มก็อาจจะน่าเบื่อเราก็อาจจะยังไม่อ่านเราก็อ่านหนังสือที่น่าสนใจหรืออย่างเมื่อก่อนที่สมัยเอ่อผอ.เป็นเด็กๆนะคะเราก็ยังอ่านนวนิยาย ซึ่งจะติดใจเอออ่านอ่านนวนิยายเนี่ยอ่านจนไม่ทานข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งพอโตขึ้นมาเราก็อ่านเรื่องอื่น มันก็จะเป็นประโยชน์นะคะก็คิดว่าอยากให้น้องๆเนี่ยรักงานอ่านแล้วก็ เอ่อคือเป็นการช่วย ฝึกจิตฝึกปัญญาของเราแล้วก็มีสมาธิเราก็จะได้ เอ่ออย่างที่เขาบอกว่า ทาง หน่วยงานของรัฐบาลหรือภาคเอกชนเองก็อยากจะให้ เมืองไทยเราเนี่ย ไปเป็นคู่แข่งกับประเทศอื่นๆเขาได้ว่าเด็กๆก็อ่านหนังสือเยอะนะคะค่ะขอให้น้องๆอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณท่านผอ.อรพิน ลิ่มสกุลมากค่ะที่มาให้ข้อคิดในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ทราบจุดประสงค์และที่มาของงานนี้กันแล้วนะคะ ต่อไปพวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมกับงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้ากันจริงๆแล้วค่ะ
และในงานนี้นะคะ พิธีกรที่รับมอบหมายในงานนี้ นั่นก็คือพี่กิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้พบกับพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีนะคะ มาร่วมสนทนาธรรมกับผู้ร่วมงานนี้ด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ในงานจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชาอินทนา
และดิฉันนางสาวเพชรรัตน์เพ่งไพฑูรย์ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือเรื่องผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้าฉบับการ์ตูนเล่มหนึ่งค่ะ ของสำนักพิมพ์สกายบุ๊กจำกัดนะคะ ซึ่งในงานนี้นะคะจะจัดขึ้นณลานต้นไม้หอสมุดแห่งชาติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะได้รับเกียรติจากคุณอรพินลิ่มสกุลนะคะ ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดแห่งชาติมาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ
ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีการสนทนาธรรมกับพระมหาวิทิชัยวชิระเมธี ในหัวข้อเรื่องธรรมะจากพระเจ้าห้าร้อยชาติ ซึ่งภายในงานนั้นจะมีอะไรบ้างเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมาได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันด้วยนะคะเราจะมีท่านววชิระเมธีมาให้ธรรมะพูดธรรมะดีๆให้เราฟังนะคะรวมถึงเราจะได้มาทราบรายละเอียดดีๆกับหนังสือของบริษัท Skybook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขออนุญาตกล่าวสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางบริษัทสกายบุ๊กได้เชิญมาเป็นผู้เปิดงานแถลงข่าว การจัดพิมพ์หนังสือเรื่องการผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้าฉบับการ์ตูนนะคะ
ชาดกนี่แปลว่าผู้ที่เคยเวียนว่ายตายเกิด นะ ก็ศัพท์ที่เราคุ้นคุ้นก็คือคำว่าชาติชาติแปลว่าเกิดนะชาติตัวนี้มาบวกกับกอไก่ ก็ทำทำนามธรรมให้เป็นรูปธรรม แปลว่าผู้ที่เคยเวียนว่ายตายเกิด ชาดกนั้นก็เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยซึ่งเคยเวียนว่ายตายเกิดในชาตินั้นชาตินี้มา นอกจากนั้นที่เป็นนิบาตชาดกคือชาดกนี่ก็จะแบ่งเป็นหลายๆหมวดหลายๆตอนแต่ละตอนก็เรียกว่านิบาต นิบาตนี่ถ้าใช้คำว่าคำภาษาไทยก็คือคำว่า ตอนหรือหมวดหรือหมู่นั่นเองนะโดยที่หมู่หนึ่งหมวดหนึ่งก็จะแบ่งชาดกเป็นสิบห้าเรื่องยี่สิบเรื่องสามสิบเรื่องก็ว่ากันไปฉะนั้นที่บอกว่าเป็นนิบาตชาดกก็หมายความว่าเป็นเป็นชาดกกลุ่มหนึ่งหรือหมวดหนึ่งที่ทางพระอาจารย์ที่เรียบเรียงพระไตรปิฎกท่านประมวลเอามาไว้ทำไมจึงแบ่งเป็นนิบาตเพราะว่าชาดกมีเยอะมาก ตั้งห้าร้อยเรื่องนะ นับไปนับมาบางทีก็ตั้งห้าร้อยห้าสิบเรื่องก็มีนะบางสำนักก็บอกว่ามีสี่ร้อยเจ็ดสิบเรื่อง แต่ว่าไม่สำคัญหรอกว่ามีกี่เรื่อง ที่สำคัญก็คือทุกเรื่องมีคติธรรม
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาติของพระพุทธองค์เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรียนในสมัยที่เรียนพระพุทธศาสนาก็ต้องบอกว่าตอนที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสามารถที่จะระลึกชาติย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยอันนี้คือใช่เรื่องเดียวกันไหมเจ้าคะ
เจริญพรก็ชาดกเนี่ยมีสองอย่างนะ หนึ่งเป็นเรื่องแต่งสองเป็นเรื่องจริง
อ๋อ
และสามเป็นเรื่องจริงๆบอกว่าสองตอนนี้เพิ่มอีกเป็นสามเรื่องแต่งคือพระพุทธเจ้าแต่งขึ้นมาใหม่นะเป็นเรื่องจริงก็คือเรื่องในพงศาวดารแล้วก็สามก็คือเป็นเรื่องซึ่ง
เจ้าค่ะ
มีเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ใส่เรื่องใหม่ๆเข้าไปในตอนนั้น พูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะหน้าก็ได้ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ทรงเป็นนักเล่านิทานชั้นยอด เวลาเล่าเนี่ยบางคนก็แยกไม่ออกเลยว่าตกลงนี่เรื่องจริงอิงเรื่องแต่ง เวลาเล่าแล้วก็รู้สึกว่าโอ้สนุกสนาน แต่หลังๆมาก็มีคนไปศึกษาค้นคว้าปรากฏว่าหลายๆเรื่องที่พระพุทธเจ้าเล่ามีความจริงรองรับ เอาง่ายๆแล้วกันชาดกเกือบทุกเรื่อง มักจะเริ่มต้นด้วยว่าในอดีตกาลนานมาแล้วมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี อาตมานี่ก็คิดว่าเอ๊ะ เมืองพาราณสีนี่มันมีไหมพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมีไหมก็ไปอินเดียหลายครั้งปีก่อนอาตมาก็ไป อาตมาก็กระซิบมัคคุเทศก์ว่านี่จริงๆพระเจ้าพรหมทัตมีตัวตนไหม เขาก็เลยจัดนอกทริปให้พาอาตมาภาพไป ก็ไปดูวังของพระเจ้าพรหมทัตปรากฏว่าพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมีตัวตนจริง ในหลวงรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จไป shake hand กับพระเจ้าพรหมทัต
อ๋อเคยเหรอเจ้าคะ
อ่าเคย เขายังเก็บเก็บทุกอย่างเลยเก็บพรมของรัชกาลที่ห้าเก็บพระเก้าอี้ของในหลวงรัชกาลที่ห้าเอาไว้ที่วังของพระเจ้าพรหมทัต และงานสุดท้ายก่อนที่พระเจ้าพรหมทัตจะเสียบัลลังก์ให้กับ รัฐบาลอินเดียซึ่งปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วคืออะไรคือทรงเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยพาราณสี
เอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้พี่เห็นน้องกิฟแวบๆนะคะ
อ๋อ ภายในงานนั้นนะคะ ขณะที่พวกเรากำลังทำข่าวอยู่นั่นเอง ก็มีพี่ๆนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะคะ มาขอสัมภาษณ์กิฟแล้วก็พี่น้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ แล้วเขาได้สัมภาษณ์น้องกิฟว่าอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าวันนั้นเขาจะสัมภาษณ์ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการนำนิทานชาดกมาทำเป็นการ์ตูน แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไร เกี่ยวกับเวลาที่เพื่อนๆมองว่า เวลา เราเนี่ยอ่านหนังสือธรรมะแล้วดูว่าเชยอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร
อืมฟังแล้วน่าอิจฉาจังเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปพบกับพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีกันเลยค่ะ
ค่ะ กราบนมัสการท่านมหาวุฒิชัยวชิระเมธีค่ะ กิฟมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามท่านนะคะว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับวัฒนธรรมการอ่านของเยาวชนไทยในปัจจุบันค่ะ
หากเราอยากให้วัฒนธรรมการอ่านในเด็กและเยาวชนไทยมีความเข้มแข็งขึ้น ในทัศนะของอาตมา ก็อยากจะบอกว่าเราต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ทำให้การอ่านนั้นเป็นเรื่องที่คนทั่วประเทศให้ความสำคัญ เพราะเมืองไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าอ่านกันน้อยมากอย่างที่มีงานวิจัยบอกว่าอ่านกันโดยเฉลี่ยแค่ปีละแปดบรรทัดต่อคนต่อปีเท่านั้นเอง ถ้าเราอยากให้คนไทยหลงรักการอ่าน ก็ต้องช่วยกัน ทำหนังสือให้น่าอ่านทั้งในแง่ของ รูปลักษณ์ของหนังสือทั้งในแง่ของเนื้อหาหนังสือ พร้อมๆกันนั้นก็จะต้องมีกระบวนการสื่อสารที่ดีเพราะว่าทุกวันนี้เด็กนิยมทำตามตัวอย่างหรือบุคคลต้นแบบที่เราเรียกกันว่าไอดอล อาตมาคิดว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็นจะต้องมีพรีเซนเตอร์สำหรับ รักการอ่าน เพราะว่าเราใช้พรีเซนเตอร์สำหรับโฆษณาสินค้ามาเยอะแยะมากมาย เราน่าจะรณรงค์ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนคนไทยรักการอ่านโดยผ่านพรีเซนเตอร์บ้าง เพราะว่าวิธีการอื่นๆนั้นก็ใช้กระบวนการทางการตลาดได้ผลมาแล้วเราน่าจะหยิบเอากระบวนการทางการตลาดนั้นมาช่วยส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่านได้มากขึ้น โดยสรุปก็คือทำหนังสือให้น่าอ่านปรับปรุงเนื้อหาให้น่าสนใจปรับภาพลักษณ์ให้มีสีสันสดใสชวนอ่านชวนเข้าไปหยิบจับ น่ามองอ่านแล้วไม่รู้สึกว่าเร่อร่าล้าสมัยพร้อมกันนั้นก็ใช้ไอดอลหรือบุคคลต้นแบบมาช่วยในการรณรงค์ส่งเสริมให้มากขึ้นทำได้อย่างนี้คนไทยน่าจะสนใจรักการอ่าน
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีมากๆเลยนะคะ
ค่ะและสำหรับช่วงสุดท้ายของการปิดงานนะคะ โบก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่กิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปพบกับโบแล้วก็พี่กิ๊กกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับพี่กิ๊กมรินทร์ผ่องผุดพันธ์ที่เป็นพิธีกรในงานนี้นะคะ ก็ดิฉันก็อยากจะถามพี่กิ๊กว่าพี่กิ๊กเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยที่ออกมาในรูปแบบของการ์ตูนนะคะ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็จะมีหนังสือในแนวนี้ออกมา แต่อาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆนะคะ แต่ในเรื่องของชาดกหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้ากี่ชาติกี่ชาตินะคะ ก็ยังไม่มียังไม่เคยเห็นเนาะเพิ่งเห็นที่เนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าดีใจค่ะที่เอาเรื่องที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันยากเพราะบางทีเขารวมเล่มเนี่ยเขาจะรวมเป็นเล่มหนาๆไงเอามาเป็นเล่มนึงมีแค่ห้าตอนเนี่ยกิ๊กว่าก็เล็กๆกระทัดรัดแล้วก็เป็นภาพสีสีเป็นการ์ตูนสีสีก็เหมาะกับคืออาจจะไม่ได้บอกว่าเหมาะสำหรับเยาวชนอย่างเดียวอะค่ะผู้หยงผู้ใหญ่คนสูงอายุก็อ่านได้อ่านง่ายแล้วก็ได้ใจความได้สิ่งดีๆเป็นเหมือนข้อคิดประจำใจของเรา
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศและกิจกรรมดีๆที่เราพาเพื่อนๆไปชมกันมาค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ทั้งสาระความรู้และข้อคิดดีๆกันมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนลงแล้วค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรดำวิจิตร
และดิฉันนางสาวจีราพรเดชธนู ทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลา ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลาค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรแดงวิจิตร
และดิฉันนางสาวจิราพรเนธนูค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับงานเปิดตัวหนังสือนะคะ งานแถลงข่าว เปิดตัวหนังสือผจญโอ้ยอะไรวะไม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้ม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนเทพลีลา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมข่าวหัวใจยิ้มศูนย์ข่าวพี่วัด
วัดมึง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศและกิจกรรมดีๆที่เราพาเพื่อนๆไปชมกันมาค่ะคงถูกอกถูกใจกันไม่น้อยเลย เอาใหม่
กิฟกำลังจะ